อาจารย์สังเกตว่านะคะในบทบาทของผอ.กลุ่มนะคะ ถ้าเรื่องที่เสนอไปท่านไม่ชอบใจท่านอยากให้กลับแก้ไข ข้างล่างนะคะมันจะมีคำว่าส่งคืนกลับแก้ไขยุติเรื่องแล้วก็ตกลง ถ้าท่านเห็นชอบคือตกลงใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรื่องนี้อ่าเรื่องนี้ไม่เห็นชอบไม่ควรเสนอให้เก็บไปซะ นะคะยุติไปนะคะแต่ท่านบอกว่าโอ้ไม่ได้หนังสือฉบับนี้พิมพ์ผิดเยอะแล้วสาระสำคัญใจความไม่ครบถ้วนท่านจะส่งกลับแก้ไขท่านก็คลิกที่คำว่าส่งคืนกลับแก้ไขได้นะคะเรื่องจะกลับไปรออยู่ที่หน้าจอของผู้ดำเนินงานนะคะของผู้ตั้งเรื่องเข้าไปนะคะ ท่านผอ.กลุ่มท่านใดยังเสนองานไม่ถึงท่านรองบ้างคะ ถึงแล้วนะ คราวนี้นะคะท่านรองนะคะจะต้องล็อกอินด้วยบทบาทของตัวเราเองแล้วนะคะ ท่านรองที่นั่งอยู่หน้าห้องนี้นะคะ ท่านอยู่จอนี้แล้วหรือยัง ท่านรองค่ะท่านอยู่จอนี้แล้วหรือยังอยู่แล้วล็อกอินนะคะ ไอ ดี ผู้ใช้รหัสบัตรประชาชนสิบสามหลักของท่านรองนะคะ รหัสผ่านก็เหมือนกันนะคะชื่อภาษาอังกฤษสามตัวแรกนามสกุลภาษาอังกฤษสามตัวแรกตามด้วยวันเกิดและเดือนเกิดนะคะ สิบตัวพอดีนะคะล็อกอินนะคะ ท่านเห็นคำว่ารอเสนอพิจารณาสั่งการวงเล็บรองผอ.ไหมคะ ท่านรองเห็นไหม มีไหมคะ มีนะคะท่านรองสั่งการก็คือคลิกที่ตัวเลขอ่าไปคลิกที่ตัวเลขเลยนะคะ เหมือนกันนะคะเลื่อนเมาส์มาชี้นะคะแถบชื่อเรื่องก็ได้นะคะเปลี่ยนเป็นรูปมือเมื่อไหร่คลิกเข้าไปต่อนะคะ สั่งการนะคะ ถ้าท่านรองชอบตามนี้นะคะ ดูแล้วเรื่องนี้สำคัญเสนอให้ผอ.เซ็นดีกว่านะคะจะไม่เซ็นเอง แต่ถ้าเรื่องใดที่ท่านรองมองแล้วว่า ผมเซ็นเองดีกว่าเรื่องนี้นะคะไม่จะไม่เสนอนายต่อผมจะลงนามได้เลยนะคะถ้าพอถ้าท่านรองจะลงนามเลยต้องเช็คที่คำว่ารักษาราชการแทนนะคะ ขึ้นช้านิดนึงนะคะแล้วคลิกที่สั่งการ ทันไหมคะท่านรองทันไหม บังเอิญว่าคลิกแล้วต้องรอนิดนึงนะคะไอ้เครื่องหมายถูกอะค่ะ ท่านรองทันไหม การเงินเป็นยังไงคะ ท่านรองการเงินเป็นยังไงบ้างคะ หรือว่ามอบธุรการกลุ่ม มอบธุรการกลุ่มเป็นท่านรองให้นะคะ ตรงนี้ถ้าท่านรอง สั่งการลงนามแทนจะต้องเช็คที่คำว่ารักษาราชการแทนแล้วก็มาคลิกที่คำว่าสั่งการนะคะระบบจะ checklist ตามที่เจ้าหน้าที่จึงเรียนเสนอมานะคะแล้วก็คลิกที่คำว่า เสนอพิจารณา ทำไมต้องเสนอต่อ หนังสือทุกเรื่องเขาบอกว่าผู้บริหารระดับสูงสุดจะต้องรับทราบ ว่าท่านน่ะ รองท่านใดนะคะเพราะเรารองเยอะเนาะรองสิบคนสิบเอ็ดคนรองห้าคน หนังสือเรื่องใดท่านรองใดเซ็นผอ.จะสามารถตรวจสอบได้จากระบบเลย นะคะ แต่ถ้า อันนี้จะเสนอต่อท่านผอ.นะคะ ก็จะเช็คที่คำว่ารักษาราชการออกก่อนนะคะ ท่านเสนอผอ.ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวท่านรองค่อยลงนามเองทีหลังนะคะ อันนี้เราจะเสนอผู้บริหารต่อผู้บริหารระดับสูงสุดนะคะตรงนี้จะวงเล็บบอกไว้ว่าชื่อผู้บริหารเราเป็นใคร นะคะ แล้วเรา ถ้าท่านรองไม่ชอบใจจะให้กลับไปแก้ก็จะคลิกที่ส่งกลับแก้ไข หรือท่านรองไม่ให้เสนอผอ.ต่อบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ต้องทำยุติเรื่อง ก็ได้นะคะหรือดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการทำมาถูกต้องแล้วล่ะเสนอพิจารณานะคะ ระบบจะรีเช็คนะคะก็คือถามว่าต้องการเสนอหนังสือต่อผอ.สพป.ใช่ไหม ใช่ตอบโอเคนะคะ เราก็จะได้เลขหนังสือเสนอผอนะคะ เราก็ตอบโอเคเหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะเรื่องจะรออยู่ที่จอผอ ท่านรองท่านใดเสนอหนังสือต่อผอเสร็จแล้วบ้างคะ เสร็จแล้ว รบกวนท่านผอค่ะ ล็อกอินด้วย user ของตัวเองนะคะ